击溃命运的诅咒，让故事破晓。
ทะลวงมิติ ขวานปีศาจวานเพชฌฆาต
ขวัญปีศาจวันเพชฌฆาตของพี่ซาน
เป็นไปได้ยังไงกัน
โชคดีที่ตามมาทัน ต้องช่วยหนุนเสี่ยวซาน ทักษะวิญญาณที่8น้ำแม่นพิชิตอนันต์ ทะลวง
นี่คือทักษะวิญญาณที่มู่ไปได้มาหลังสังหารแม่นทะเล60,000 ปี
คนให้ถึงวินาทีสุดท้ายหกประหลาดรวมร่าง ทะลวงมิติ ขวานปีศาจวานเพชฌฆาต
นิ่งหลงหลง ผ่านการทดสอบที่ 6 ของเทพสมุทรพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น1ระดับระดับวงแหวนวิญญาณทั้งหมดเพิ่มขึ้น500 ปี ถังซาน อาศัยสติปัญญาและความสามารถสำเร็จการทดสอบที่ 6 เกินคาด ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเทพสมุทรเพิ่มขึ้น20 จาก 100รวมความสัมพันธ์ใกล้ชิดทั้งหมด70 จาก 100เสียวอู่ เคียงข้างผ่านการทดสอบที่ 6 ของเทพสมุทรรางวัลทบขึ้นอีกใต้มู่ไปอ้าวซือขามาหงจิตเด็ดเดี่ยวเหนือผู้ใดยืนหยัดแข็งขันผ่านระดับดำ6ทดสอบทั้งหมด รางวัลพิเศษเฉพาะระดับดำแห่งเกาะเทพสมุทรพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น3ระดับวงแหวนวิญญาณเทพประธาน1วง
ยินดีกับพวกท่านด้วย
พี่ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
เสี่ยวซานเสี่ยวซาน
พี่ซาน
ถังซาน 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 ข้าจำเป็นต้องเตือนสติเจ้า ทำการทดสอบทั้ง9ให้สำเร็จมิเช่นนั้นความตายจะกลืนกินเจ้าและสะท้อนกลับได้ทุกเมื่อ
ขอบคุณผู้อาวุโสมากที่เตือนสติและช่วยชีวิต
เจ้าเกือบสิ้นชีวิตยังขอบคุณข้าอีกเหรอ
ความสามารถของท่านสูงส่งอยู่ปลายยอดสำหรับท่านแล้วการสังหารข้าเป็นเรื่องง่ายดายยิ่งนักแต่ท่านยังเลือกสู้กับข้าอย่างสง่าผ่าเผยในการทดสอบ ดังนั้น ผู้อาวุโสมีบุญคุณช่วยชีวิตข้าจริง
ถังซานตอนนี้ดูแล้วที่ท่านเทพสมุทรเลือกเจ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง พี่
เสี่ยวซาน
พี่ฟื้นสิ
เสี่ยวซาน
ฮะพี่ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร แค่ผลาญพลังวิญญาณเยอะไปหน่อย
ถังซาน รอให้หลังจากร่างกายเจ้าหายดี พานิ่งหลงหลงกับเสียวอู่มาหาข้าที่ตำหนักเทพสมุทรทำการทดสอบที่7ของพวกเจ้าค่ะ
ครับ